สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลครับ วันนี้เราจะพูดกันถึงชอทเด็ดของทีมจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ว่าก่อนจะเปิดฤดูกาลใหม่สิ่งที่ทุกคนลุ้นและก็สงสัยก็คือริยาดมาเรสปีกทีมชาติแอลจีเรียวัย 25 ซึ่งฤดูกาลที่แล้วพาจิ้งจอกสยามเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมแห่งปีเป็นขวัญใจมหาชน และก็เป็นนักบอลแอลจีเรียยอดเยี่ยมแห่งปี จะอยู่กับทีมต่อหรือไม่เพราะว่ามีข่าวว่าอาร์เซนอลนี่ตามจีบตลอดโดยพร้อมทุ่มเงินถึง 2,000 ล้านบาท ซึ่งจะทำให้มาเรสกลายเป็นหนึ่งใน 30 นักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดตลอดกาลล่าสุดครับเจ้าของทีมเลสเตอร์ท่านประธานวิชัยศรีวัฒนประภาโพสต์2รูปลงในอินสตาแกรมฮือฮามากนะครับ รูปแรกก็ถ่ายคู่กับมาเรสนี่ดึงหูน่ารักน่ารักเหมือนพ่อเล่นกับลูกด้วยความเอ็นดู โดยเขียนบรรยายรูปนี้ว่า Happy Together อยู่ด้วยกันสุขด้วยกัน ล่าสุดโพสต์อีกรูปหนึ่งครับ คราวนี้ดึงหูรุนแรงขึ้นแล้วก็ยิ้มมากขึ้นอีกสองมือดึงสองหูเลย โดยท่านประธานเขียนบรรยายใต้รูปประมาณว่าสองคนในรูปกำลังคุยอะไรกัน ท่านประธานบอกว่า Mahrez you're not for sale คุณไม่ได้มีไว้ขาย ส่วนมาเรสก็ตอบว่า
โอเคบอส รับทราบครับนาย
ทางจิ้งจอกสยามคงจะสื่อว่าเราไม่ขายมาเรส เสนอเงินมาแค่ไหนเราก็ไม่ขาย เข้าใจปะและพรุ่งนี้ห้ามพลาดครับ ว่าทำไมเจ้าของทีมคนไทยถึงเป็นบุคคลที่ถูกยกย่อง และเป็นที่รักมากที่สุดในอังกฤษ เฮ้ย นี่ซื้อรถคันละ 12 ล้านบาทมาแจกนักบอลทั้งทีม